ใครกำลังตามหาเครื่องประดับหยกพม่าแท้สวยๆ ในตัวเรือนเงินแท้ทองแท้นะคะ ฝากติดตามร้านเรา Jade Hunter ด้วยค่ะ เครื่องประดับร้านเรามาพร้อมกับข้อดีถึง 7 อย่างเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ เรามีสเปคหยกให้เลือกกว้างมากๆนะคะ หลากหลายคุณภาพหลากหลายราคา สามารถใช้งบเริ่มต้นได้ตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักล้านเลยค่ะ และอย่างที่ 2 ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบ cer นะคะ เครื่องประดับหยกทุกชิ้นนะคะ เราจะออกใบ cer ให้จากห้องแลบชั้นนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแลบไทยหรือว่าแลบระดับ international นะคะ ซึ่งหยกที่ใช้มาคัดสรรทำเครื่องประดับนะคะ จะเป็น Natural Jade Type A และ Origin จากเบอร์มาค่ะ และอย่างที่ 3 นะคะ ร้านเราสามารถทำเครื่องประดับหยกได้หลากหลายแนวหลากหลายสไตล์นะคะ ทั้งงานเงินแท้ทองแท้นะคะ ใครชอบแบบ Luxury ล้อมเพชรล้อมพลอยเยอะๆนะคะ หรือว่าจะชอบแบบคลาสสิกแนว modern หรือว่าแนว minimal style ที่สวมใส่จริงแบบง่ายๆในชีวิตประจำวันก็สามารถบอกได้นะคะ หรืองานแนว Creative Design นะคะที่ใส่แล้วไม่ซ้ำใครนะคะ หรือว่าเป็นพวกงาน art art อย่างนี้นะคะ ก็สามารถที่จะบอกเราได้ค่ะ และข้อดีอย่างที่ 4 นะคะหยกทุกชิ้นที่เรามาทำตัวเรือนเครื่องประดับเนี่ยจะผ่านการคัดสรรแล้วว่าเป็นหยกพม่าเนื้อเต็มสมบูรณ์ไม่คว้านเนื้อนะคะ เช่นเม็ดที่วางอยู่บนนิ้วนี้ค่ะ ส่วนอีก 2 เม็ดตัวอย่างที่เป็นหยกกัวเตมาลานะคะ แล้วก็คว้านเนื้อด้วยลักษณะอย่างนี้จะไม่อยู่ในสเปคของเรานะคะ เราจะใช้แบบเม็ดขวาเท่านั้นค่ะ และสำหรับท่านใดที่ทำเป็นงานทองคำแท้นะคะ นอกจากใบ cer หยกร้านเราก็จะเช็คเปอร์เซ็นต์ทองให้ด้วยนะคะ ว่าได้มาตรฐานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทอง 9K เทียบเท่า 37.5% 14K เทียบเท่า 58.3%หรือว่า 18K เทียบเท่า 75%นะคะ เราการันตีว่าทองได้เปอร์เซ็นต์มาตรฐานทุกชิ้นค่ะ และร้านเรานะคะยังรับแนว Customize Order ด้วยนะคะ ท่านใดมีไอเดียอยากใส่แหวนหยกแบบไหนเครื่องประดับหยกแบบไหนนะคะ ที่มีdetail เล็กๆ น้อยๆในตามแบบฉบับไอเดียของตัวเองนะคะ แล้วแบบหาซื้อสำเร็จรูปตามท้องตลาดไม่ได้ก็สามารถสั่งทำที่ร้านเราได้ค่ะ โดยเราจำลองงานแบบดีไซน์ให้ดูก่อนนะคะ ซึ่งถ้าโอเคก็สามารถเริ่มผลิตขึ้นมาเป็นของจริงได้เลยค่ะสำหรับเม็ดหยกที่จะใช้ทำตัวเรือนในแบบฉบับของตัวเองนะคะ ก็สามารถให้ร้านเราจัดหาให้ได้ หรือว่าถ้ามีอยู่แล้วที่บ้านก็ส่งมาทำเฉพาะตัวเรือนได้เลยค่ะ ใครมีไอเดียใส่เครื่องประดับหยกในแบบสไตล์ตัวเองแนวตัวเองนะคะ ก็สามารถทักแชทได้เลยค่ะ และลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยู่ในกทมและปริมณฑลถ้าสนใจจะนัดดูนัดชมของจริงก่อนตัดสินใจก็สามารถทักแชทมาได้เลยค่ะ ซึ่งก็เป็นข้อดีที่จะได้ลองจับสัมผัสสวมใส่แล้วก็ส่องหยกอย่างเต็มที่นะคะ ซึ่งเราให้คำแนะนำได้ทั้งเครื่องประดับหยกพร้อมใส่ในตัวเรือนสำเร็จรูปนะคะ หรือกรณีต้องการเม็ดหยกเดี่ยวๆนะคะ ไว้เป็นสำหรับทำตัวเรือนเอง หรือว่าไปเก็บสะสมเป็นทรัพย์สิน หรือว่าไปใช้ในเชิงพาณิชย์ที่จะไปขายต่อนะคะ ก็สามารถปรึกษากันได้ค่ะ ใครสนใจเครื่องประดับหยกแนวไหนนะคะ หรือว่าต้องการตามหาเม็ดหยกแนวไหนสามารถทักแชทมาปรึกษากันได้เลยค่ะ